ทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะมาสอนการหารูปพี่ลิลลี่รูปพี่ฟลุ๊คนะคะ แบบนี้นะจะกดให้ดู เดี๋ยว อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคน
น่ารัก
รูปนี้นะคะสองรูป
จักรวาลอยู่นานก็จง
นี่นะคะ
ได้
โอเค ไปดูกันเลย ก็เริ่มแรกนะคะ เข้าไปที่ Facebook ไปไปที่ Facebook ค่ะ เข้าไปที่ นี่นะ กดไปที่มันขยาย แล้วก็กดไปที่ฟลุ๊คทิติกร นะคะ กดไปที่ รูป กดไปเลย รูปภาพที่มีฟลุ๊ค ไม่มีรูป อัปโหลดแล้วกันนะคะ อัปโหลดเนี่ยมันจะมีรูปเยอะๆมาก นี่นะคะ
ใช้คุ้มตัง
ก็จะเป็นรูปนี้ ก็แบบเยอะนะคะนี่อันนี้แล้วก็อัปโหลดเลย ก็สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็ขอทุกคนอย่าลืม กดจับกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บ